Sonya พาเที่ยว สะพานคิงชาลส์สาม ชื่อของคิงชาลส์ที่ถอดรหัสตัวเลขภาษาฮิบรูออกมาได้ หก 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 คำว่าชาลส์ในภาษาฮิบรูมาจากคำว่าบุรุษคนหนึ่งหรือ a man สวัสดีค่ะทุกคน Sonya พาเที่ยววันนี้ Sonya จะพามาเที่ยวที่สะพานคิงชาลส์สามค่ะ สะพานคิงชาลส์สามเนี่ยถือว่าเป็นสะพานที่โรแมนติกที่สุดในยุโรปค่ะ และก่อนถึงสะพานชาลส์สามเนี่ยเราก็จะได้ไปเดินเล่นดูจัตุรัสเมืองเก่า แล้วก็หอนาฬิกาดาราศาสตร์ค่ะ
ว้าว
ตอนนี้เราก็เดินมากำลังจะเข้าสู่จัตุรัสเมืองเก่านะคะ
ถ่ายเรากับรถไหมเข้าไปเลย
ระหว่างทางนี่คือเป็นย่านการค้าช้อปปิ้งแบรนด์เนมอากาศเย็นสบาย แล้วก็คนไม่ได้เยอะมากกำลังดี แล้วก็เนี่ยดูสิคะ มีรถโบราณสวยๆ
ว้าว I like
ให้จอดถ่ายรูปฟรีกันด้วยสนุกสนานมากเพลิดเพลินมากเลย เดินไปถ่ายไปภาพสั่นมือสั่นมากก็อย่าถือสาแล้วกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณจัตุรัสเมืองเก่า Old Town Square แล้วนะคะ Old Town Square เนี่ยคือศูนย์กลางสำคัญในทุกด้านของเมืองหลวงของปรากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งสาธารณะโรงแรมร้านอาหารตลอดจนถึงสิ่งก่อสร้างที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ซึ่งกระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์สไตล์บาร็อกนะคะ โบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด พอเดินเข้ามาเราจะสังเกตเห็นอนุสรณ์สถานรูปปั้นของผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใจกลางเมืองจัตุรัสนั่นก็คือจอห์นฮูส จอห์นฮูสเนี่ยเป็นนักปฏิรูปคริสตจักรของเช็กนะคะ ซึ่งฝักใฝ่ในนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งตอนท้ายเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกรีตจากนิกายโรมันคาทอลิก ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า เนี่ยคำสอนที่ลึกซึ้งของเขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาภาษาและวรรณกรรมของเช็ก โดยตรงฐานของอนุสาวรีย์สถานเนี่ยเขียนว่ารักซึ่งกันและกันปรารถนาความจริงแด่ทุกคน นี่เป็นคำพูดสั้นๆจากจดหมายในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำ สุดท้ายเขาถูกประหารโดยการเผาทั้งเป็นในวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ ประเทศเช็กเนี่ยก็เลยให้ทุกๆปีของวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เพื่อระลึกถึงจอห์นฮูสค่ะ หนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงจอห์นฮูสมากนักนะคะ ซึ่งมีชีวิตอยู่ก่อนมาร์ตินลูเทอร์ แล้วก็การปฏิรูปศาสนาโปรเตสแตนต์ถึง หนึ่งร้อย ปีค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ย จอห์นฮูสเชื่อมั่นและก็สอนอย่างเปิดเผยนะคะว่าควรนำพระคัมภีร์มาเป็นภาษาของผู้คนให้คนธรรมดาเนี่ยอ่านได้ไม่ใช่แค่พระของนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ความรอดเนี่ยมาจากศรัทธาในพระเยซูคริสต์และพระวจนะพระเจ้าอำนาจสูงสุด จอห์นฮูสเนี่ยนอกจากจะเป็นศิษยาภิบาลแล้วนะคะ ในยุคนั้นนะเขายังสอนหนังสือในมหาลัยปรากด้วยนะคะ คือเขาอะท้าทายการละเมิดของศาสนาคริสต์ในยุคกลางก็คือพวกโรมันคาทอลิกนะคะ จอห์นฮูสเนี่ยน่าจะเป็นไอดอลของมาร์ตินลูเทอร์ค่ะ เรื่องราวของมาร์ตินลูเทอร์เนี่ย Sonya ได้ลงไว้ใน อี พี ที่ สามสิบสอง ใน Sonya พาเที่ยวเกี่ยวกับมาร์ตินลูเทอร์ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ข้อมูลเกี่ยวกับสงคราม สามสิบ ปีระหว่างแคทอลิกกับโปรเตสแตนต์นะคะ เรื่องราวก็จะอยู่ในนั้น ยังไงก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ อี พี ที่ สามสิบสอง นะคะ Sonya มาเจอข้อความของจอห์นฮูสที่เขียนไว้รู้สึก ประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งมากๆเลย ตอนท้ายก็ขอให้พระองค์ทรงเมตตาต่อศัตรูของข้าพระองค์ด้วยเถิดแม้กระทั่งตัวเองจะโดนเผาโดนฆ่าเพื่อพระเจ้าเพื่อพระเยซูนะ เหมือนพระเยซูเลยที่อยู่บนกางเขนแล้วก็อธิษฐานพูดว่าพระบิดาขอพระบิดาอย่าลงโทษพวกเขาเลยนะ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไร คือ สุดอะไม่รู้จะพูดยังไง มันสวยงามมากๆเลยค่ะ สถาปัตยกรรมของเขานี่คือมันสุดทึ่งจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างกันได้ยังไงเนาะ ข้างๆโบสถ์นี่ก็จะมีอาคารสวยๆสีเหลืองอ่อนนี่ก็คือสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ และได้ถูกใช้ให้เป็นที่พักชั่วคราวของอลิซาเบธและจอห์นแห่งโบฮีเมีย พระมารดาและพระบิดาของพระเจ้าชาร์ลที่สี่ ปัจจุบันสามารถเปิดให้คนเข้าชมได้นะคะ จอห์นฮูสเนี่ยเขากลายเป็นวีรบุรุษเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการทุจริตในศาสนาและการแสวงหาความจริงในพระคัมภีร์ เลิศ ตอนนี้ซอนก็เดินมาบริเวณจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่เยอะมาก นั่นคือหอนาฬิกาดาราศาสตร์นะคะ ตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่ที่ว่าการอำเภอเมืองเก่า นาฬิกานี้มีอายุ หกร้อย ปีนะคะ ติดตั้งนาฬิกาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะคะทำให้เป็นนาฬิกาดาราศาสตร์ที่เก่าแก่เป็นอันดับสามของโลกและยังเป็นนาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุดของโลกที่ยังใช้งานได้ นาฬิกาเนี่ยเคยเสียไปแล้วครั้งหนึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แต่ก็ปรับปรุงซ่อมแซมนาฬิกาโดย The Master Hanas นะคะ ปัจจุบันเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้นอกจากจะสวยงามแล้วก็ยังใช้งานได้ดีค่ะ เพราะคนในสมัยโบราณเขาเชื่อกันว่าถ้าหากนาฬิกาเรือนนี้หยุดเดินเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นลางร้ายของเมืองทำให้นาฬิกาดาราศาสตร์เรือนนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ ทำไมช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ โอ้ ชอบมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปได้สนุกมาก นาฬิกาดาราศาสตร์เนี่ยแสดงถึงวิธีการโคจรของดวงดาวดวงจันทร์ค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของนาฬิกาเนี่ยมีอยู่สามส่วนก็คือหน้าปัดที่บอกเกี่ยวกับดาราศาสตร์การอธิบายตำแหน่งโคจรของดวงดาวและดวงจันทร์บนท้องฟ้าและแสดงรายละเอียดอีกมากมายเกี่ยวกับดาราศาสตร์ค่ะ สีสันต่างๆบนหน้าปัดเนี่ยใช้เพื่อแสดงเวลากลางวันและกลางคืนวงนอกสุดของหน้าปัดคืออักษรบอกเวลาของเช็กยุคโบราณส่วนด้านบนเข้าไปอีกเนี่ยจะเป็นการบอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยตัวเลขของโรมันค่ะหน้าปัดตรงกลางสีดำอีกวงก็คือหน้าปัดแสดงจักรราศีด้านด้านข้างของนาฬิกาเนี่ยจะมีรูปสลักเป็นสัญลักษณ์เป็นแบบรูปปั้นตัวเล็กๆสี่ตัวเห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายทั้งสี่ก็คือความฟุ่มเฟือยความโลภความตายและราคะและในทุกๆชั่วโมงเนี่ยความตายที่เป็นรูปโครงกระดูกเนี่ยก็จะสั่นกระดิ่งแล้วก็อีกสามตัวที่เหลือก็จะส่ายหัวไปมานะคะบอกถึงความไม่พร้อมที่จะไปกับความตาย ส่วนด้านบนของนาฬิกาเนี่ยเห็นไหมคะมองเห็นหน้าต่างอยู่สองบานไหมพอเห็นหน้าต่างเปิดออกเนี่ยก็จะเห็น สิบสองสาวกเป็นรูปปั้นของสิบสองสาวกของพระเยซูเดินผ่านหน้าต่างในท่าทางอิริยาบถต่างๆและหน้าปัดที่อยู่สีเหลืองข้างล่างใต้ลงมาอีกนะคะหน้าปัดเนี่ยเป็นเหมือนเหรียญแกะสลักทั้งหน้าปัดปฏิทินจะมีรูปขอบนอกสุดนะคะเป็นตัวหนังสือบอกวันทางศาสนาและชื่อของนักบุญสามร้อยหกสิบห้าคน มีรูปประกอบในวงถัดมาเพื่อใช้บอกเดือนและฤดูกาลและที่เล็กลงไปอีกก็คือสัญลักษณ์ของราศีต่างๆค่ะ ตอนนี้ซอนก็มายืนรอแถวๆบริเวณหน้าหอนาฬิกานะคะตึกต่างๆเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นย่านการค้านะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อปแบรนด์เนมที่เนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือห้องน้ำคือหายากมากแล้วมีอยู่ร้านเดียวด้วยนะเป็นร้านแบบเครื่องประดับอะแล้วก็ต้องแบบรับบัตรการ์ดเพื่อที่จะเข้าไปคือยากมาก ตอนนี้ทุกคนก็มายืนรออยู่ตรงบริเวณหน้า นาฬิกาดาราศาสตร์นะคะเพื่อทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนาฬิกาก็จะดังนะคะนาฬิกาดังแล้วค่ะ จบการแสดงค่ะ <laughs> เท่านี้เองที่เรารอคอยเอาวะแต่ก็ประทับใจค่ะ บริเวณตึกรอบๆศาลาว่าการเมืองเก่าตรงหอนาฬิกาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตามตึกเนี่ยก็จะติดสัญลักษณ์ไว้เยอะแยะมากเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์เป็นตราของราชวงศ์อังกฤษพระคัมภีร์ไบเบิลวิวรณ์บทที่สิบสามข้อที่สองนะคะ สัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าเห็นนั้นเหมือนเสือดาวตีนของมันเหมือนอย่างตีนหมีและปากของมันเหมือนอย่างปากสิงโตและพญานาคได้ให้ฤทธิเดชบัลลังก์และฤทธิอำนาจยิ่งใหญ่แก่สัตว์ร้ายนั้น การแต่งตั้งเจ้าฟ้าชายชาลส์มีการอ่านข้อพระคัมภีร์ วิวรณ์บทที่สิบสามนะคะเป็นการอวยพรให้เจ้าเจ้าฟ้าชายเนี่ย เป็นเหมือนมังกรตัวนั้นให้เป็นเหมือนสัตว์ร้ายตัวนั้นนะคะที่จะรับราชอาณาจักรที่จะครองโลกเขามีความตั้งใจที่จะถวายให้เจ้าฟ้าชายชาลส์เนี่ยให้สำเร็จตามคำพยากรณ์เกี่ยวกับปฏิปักษ์พระคริสต์เขาก็เลยอ่านพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่สิบสามที่เกี่ยวข้องกันกับปฏิปักษ์พระคริสต์นะคะอันนี้อ่านเพื่ออวยพรลูกของตัวเองให้เป็นแบบนั้นแล้วในงานเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของ Red Dragon เนี่ยตลอดเลยมีธงเนี่ยติดเต็มไปหมดเลยนะคะถ่ายทอดสดทั่วโลกในสมัยนั้นนานมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะคะในพิธีแต่งตั้งเจ้าฟ้าชายชาลส์เนี่ยโดยควีนอลิซาเบธถ้าเราไปเจาะลึกเนี่ยเราจะรู้เลยว่าในพิธีนี้มีการเอ่ยถึงข้อพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่สิบสามด้วยแล้วพูดว่าเขาจะเป็นสัตว์ร้ายเหมือนกับว่าเขาจะเป็นปฏิปักษ์พระคริสต์ Sonya นำข้อมูลมาจากอาจารย์อำนาจคริสตจักรสตูลนะคะถ้าใครสนใจก็ไปฟังแบบเต็มๆได้เลยใน YouTube นะคะเรื่องใครคือปฏิปักษ์พระคริสต์ใน อี พี ที่หกหกหกนะคะ คิงชาลเนี่ยมีอำนาจเป็นประมุขเหนือห้าสิบหกประเทศในเครือจักรภพนะคะซึ่งมีประชากรครอบคลุมหนึ่งในสี่ของแผ่นดินโลกหรือกว่า สองพันห้าร้อย ล้านคนนี่คือสถิติล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สองพันห้าร้อย ล้านคนเนี่ยอยู่ภายใต้เขา ซึ่งตรงกับพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่หกข้อที่แปดค่ะ คิงชาวให้การสนับสนุนคิดค้นไมโครชิปหรือว่าการฝังชิปเข้าไปในร่างกายมนุษย์ได้นะคะเขาได้กล่าวให้สัมภาษณ์ในรายการของ ซี เอ็น เอ็น เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ว่าเขาและลูกชายของเขาทั้งสองคนน่ะได้รับการฝังชิปที่ข้อมือเรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัย สัญลักษณ์เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นตึกสีเทาๆนี้ไหมคะที่มีภาพวาดอันนี้แหละอันนี้ไม่ใช่ตึกนะคะเป็นบ้านนะคะ ปัจจุบันบ้านหลังนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะที่นี่เคยเป็นบ้านของนักเขียนชื่อดังก็คือฟรานซ์คัตคานะคะเขาดังมากเลยในปรากเนี่ยถ้าเดินไปมุมไหนก็จะมีแต่อนุสรณ์ของเขาทั้งร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่เขาเป็นหนึ่งในนักเขียนที่มีชื่อเสียงสั่นสะเทือนวงการหนังสือมากที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ งานของเขาเนี่ยถูกแทรกซึมด้วยฝันร้ายความทรมานทางใจการถูกคุกคามและเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบเขาเหมือนตัวละครที่มีบุคลิกโดดเดี่ยวเหินห่างสังคมแล้วก็ทนทุกข์จากความรู้สึกผิดงานของคาฟเนี่ยจะแสดงให้เห็นการเป็นเหยื่อของการถูกทำร้ายการดิ้นรนต่อสู้ของมนุษย์ทั่วไปไม่ใช่ดิ้นรนเพื่อตนเองเพียงอย่างเดียวความเจ็บปวดมักจะสร้างศิลปะก็เหมือนนักแต่งเพลงเจ็บปวดถึงแต่งเพลงออกมาได้กินใจขนาดนั้นเราก็เดินเล่นกันต่อนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ไปเชื่อมต่อตรงสะพานชาวชอบมากๆเลยอ่ะมันแบบตึกอาคารของเขามันสวยมันวินเทจมันหรูหรามันอลังการแล้วสีคือเขาจะคุมโทนกันหมดเลยนะคะ ไม่รู้จะมองอะไรก่อนดีคือซ้ายขวาหน้าหลังสวยประทับใจไปหมด ตึกนี้สวยมากๆเลยอ่ะ เขาบอกว่าตึกช็อกโกแลตปาร์ค คือแบบว่าตะการตาอยู่ตรงหน้าแล้วมันเด่นมันสวยมากอู้ตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณหอคอยทาวเวอร์แล้วนะคะ เป็นศิลปะสไตล์โกธิก เป็นหอคอยที่เขายกย่องว่าสวยที่สุดแห่งยุโรปกลางสวยจริงๆค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดของสะพานจากอีกฝั่งไปอีกฝั่ง ตรงนี้ทำไมมันสวยอะไรอย่างเงี้ย พอเดินมาถึงตรงนี้นะมันแบบทุกอย่างมันอลังการ มันยิ่งใหญ่ มันสวยอะ สวยตะลึง ตาค้างจริงๆค่ะ รูปปั้นตรงนี้ก็คือรูปปั้นของกษัตริย์ชาลส์ที่สี่นะคะ กษัตริย์ชาลส์ที่สี่เนี่ยท่านเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของเช็ก ท่านสร้างความเจริญรุ่งเรืองทุกหย่อมย่าในเช็กและในกรุงปรากค่ะ ราชวงศ์อังกฤษพ่อของคิงชาลส์หรือปรินซ์ฟิลิปผู้ล่วงลับไปแล้ว มีความสนใจในศาสตร์มืดอันหลากหลาย รวมถึงการทำพิธีบูชาซาตานค่ะ ผ่านองค์กรลับที่เขามีบทบาทเป็นผู้นำอย่างฟรีเมสันนะคะ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย แม่ของเขาควีนอลิซาเบธเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำองค์กรลับอิลูมินาติตอนนี้เราก็เดินมาถึงสะพานชาลส์แล้วนะคะ เป็นสะพานหินเก่าแก่สัญลักษณ์ของเมือง เป็นสะพานที่ทอดยาวพาดผ่านแม่น้ำวอลตาวา เพื่อเชื่อมต่อกันระหว่างปราสาทกรุงปรากและก็เขตเมืองเก่านะคะ มีความยาว ห้าร้อยสิบหก เมตร กว้าง สิบ เมตร ตลอดสองข้างสะพานเนี่ย ก็จะประดับไปด้วยรูปปั้นนักบุญในศาสนาคริสต์ทั้งหมด สามสิบ องค์ค่ะ สะพานชาลส์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนมงกุฎแห่งยุโรป การก่อสร้างสะพานเนี่ยทำให้ราชอาณาจักรโบฮีเมียเนี่ยเป็นหนี้อยู่หลายปีหลังจากการสร้างเสร็จนะคะ แต่ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง ในบรรดารูปปั้นทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่องค์หนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์และดังมากชื่อนักบุญเนโปมุก เดี๋ยวเราจะไปตามหากันค่ะกลองที่เป็นรูปคล้ายๆกระทะและเป็นหลุมเนี่ยชื่อว่า handpan นะคะ Sonya ลอง search เข้าไปดูข้อมูลนี่ก็มีราคาตั้งแต่ แปดพัน จนถึงแสนเลยค่ะ เพราะดีเนาะ รูปปั้นพระเยซูบนไม้กางเขนอันนี้เป็นเป็นรูปปั้นที่เก่าแก่ที่สุดบนสะพานนะคะ มีนักดนตรี มีนักวาดรูป เพลิดเพลินมากๆเลยค่ะ สะพานนี้ถูกสร้างขึ้นจากคำสั่งของพระเจ้าชาร์ลที่สี่นะคะ เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับการเดินทางของบรรดาราชวงศ์ทำให้ตัวสะพานได้รับการออกแบบงดงาม ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมของตัวสะพาน หรือหอสะพานทั้งสองฟากฝั่งนะคะ ส่วนบริเวณหอคอยนี้ก็สามารถขึ้นบันไดขึ้นไปดูวิวข้างบนได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ขั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็นประตูชัยเชิงสัญลักษณ์ที่กษัตริย์เช็กเนี่ยเดินผ่านในขบวนการแห่ราชภิเษกค่ะ สะพานชาวเนี่ยเป็นสะพานที่สวยงามตระการตาที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ ไม่มีสะพานแห่งใดในโลกที่สามารถเทียบเคียงได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านอายุคุณภาพความสวยงามนะคะ ปัจจุบันเนี่ยสะพานแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกค่ะ ตอนนี้ Sonya เดินหาเจอแล้วนะคะ เขาบอกว่านักบุญเนโปมุกเนี่ยบนศีรษะจะมีดาวห้าดวง นี่ไงเจอแล้ว มีเรื่องราวตำนานเล่าต่อกันมาว่านะคะ ท่านเนี่ยเกิดในยุคกลางในสมัยนั้นนะท่านเป็นพระ และพระราชินีเนี่ยก็มาสารภาพบาปกับท่าน แต่พระราชาเนี่ยท่านก็เรียกท่านไปถามว่าพระราชินีสารภาพบาปอะไร ท่านก็บอกว่าท่านบอกไม่ได้ ท่านเป็นพระ ท่านต้องเก็บความลับของคนที่มาสารภาพบาป ท่านก็บอกว่าท่านยอมตาย พระพระราชาจะแบบเฟ้นยังไงท่านก็ไม่ยอมบอก นะคะ จะถามยังไงก็ไม่ยอมบอก ทำเอากษัตริย์เนี่ยท่านก็เลยโมโห แล้วก็จับท่านประหารชีวิตโดยการโยนลงลงไปในน้ำจากสะพานหินตรงนี้แหละค่ะ โยนลงไปเลย และเขาเชื่อกันว่าถ้าใครที่ เอามือไปแตะตรงตรงเห็นไหมคะที่คนเอามือไปแตะลุมๆกันอะถ้าใครได้แตะตรงเนี้ย จะได้กลับมาที่นี่อีก Sonya ไม่ได้แตะนะ แต่ Sonya เชื่อว่า Sonya จะได้กลับมาที่นี่อีกเพราะ Sonya ชอบมาก รูปปั้นบางส่วนบนสะพานเนี่ยเป็นแบบจำลองนะคะ รูปปั้นต้นฉบับถูกนำไปเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ รูปปั้นทั้งหมดก็ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์บาร็อกนะคะ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ รูปปั้นเหล่านี้เป็นตัวแทนของนักบุญและนักนักบุญอุปถัมภ์ที่ได้รับการเคารพนับถือในสมัยนั้นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเปิดไฟมันจะสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินข้ามจากอีกฝั่งมาอีกฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินมาที่ข้ามมาหอคอย เรากำลังจะเดินทางไปที่รถรางเพื่อที่จะไปทานข้าวกันเป็นร้านอาหารไทยที่ชื่อดังที่นี่ชื่อว่าร้านรัตนโกสินทร์นะคะ
เอาไปไหนอ่ะ งงง <laughs> ยังมีงงอยู่
สวยทุกมุมถ่ายรูปตลอดทาง อี พี นี้ Sonya ไม่ได้นำเพลงมาฝากนะคะ เนื่องจากสาระคือแน่นมาก รถรางมาแล้ว เสน่ห์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือรถรางที่อยู่บนถนนรางจะอยู่บนถนนเลยนะคะ แล้วก็สวนกับรถยนต์น่ะเขาทำได้เป็นระเบียบมาก
น่ารักเนาะ
มองไปมุมไหนก็สวยเนาะนี่ก็ถึงร้านอาหาร ก็เป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ติดแยกไฟแดงเลยนะคะ ใน Restaurant ไทย Restaurant ไทย ร้านน่ารักมากเลย ไทยผสมผสมเอ่อผสมยุโรปนิดๆไหม รัตนโกสินทร์ผสม เราได้กินอาหารไทยแล้วดีใจมาก
Thank you.
อันนี้แกง อันนี้แกงอะไรคะ
อันนี้เป็นต้มยำนะคะ
ว้าว อ๋อกะเพราเหรอคะ อันนี้กะเพราใช่ไหมเออ
ไม่โทนมันไม่ถึงยังไงไม่รู้อะค่ะ
ได้กินได้กินน้ำแข็งวันแรก
ใช่มันเหมือนติดเนาะคนคนเอเชียติดใส่น้ำแข็งอะ
ผักผักรวม เราสามารถ list ราคา สมมติเราเขียนว่าพิมพ์ search ว่าทัวร์ยุโรป
ก็ถือว่าอร่อยเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารอิ่มกันแล้วกำลังจะเตรียมตัวเดินทางกลับโรงแรมสำหรับ อี พี นี้ Sonya ก็ลาแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวอีพีหน้า
พี่อ้อยมาพี่อ้อยมากินกับหนู
Sonya จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะ
พี่อ้อยมากินกับหนู
ที่หนึ่งเขาบอกให้ซื้อมาฝาก
คะ บ๊ายบาย